สวัสดีครับ มีหน้าชมพูมาก สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมหน้าอ้วนไหมครับทุกคน หน้าอ้วนมาก ไม่กินเยอะนะครับ ผมยาวมากตอนนี้ ผมยาวมากแล้วก็หน้าอ้วนด้วยนะครับตอนนี้ โห สปอตไลท์สุด นี่นะครับ อือหือ อือหือ อื้อหือ นี่นี่ อันนี้เราปิดสปอตไลท์นะครับ สามสองหนึ่ง ปุ้ง อื้อหือ เต็มคาราเบลเก็บเวล วันนี้นะครับผมเราก็จะมา เราก็จะมา ใช่สว่างมากเลย สุดๆ ปิงกินแซบ ปิงกินแซบสุดๆ อยากได้เสื้อแต่ไม่จำเป็นต้องทำไง นี่แหละครับ วันนี้นะครับ คีย์ของเราในวันนี้ก็คือ เราจะมาบอกทุกคนเผื่อทุกคนยังไม่รู้นะครับ ว่าตัวนี้นะฮะ ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งตัวสุดท้าย บนโลกใบนี้จริงๆ ตอนนี้มัน ตอนนี้คือเหลือไซส์ M ตัวเนี้ยครับ หนึ่งตัวสุดท้าย คือตอนนี้เสื้อทั้งหมดเหลืออยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ดตัว ถ้าเป็นเสื้อยืดนะครับ แล้วก็เป็น แล้วก็มีลายเนี่ยครับ เป็นสี สี อ่า สีดำหัวใจสีแดงนะครับ อ่า ถ้าไซส์ L ตอนนี้นะครับ จะเหลืออยู่สี่ชิ้น เอ็กซ์ แอล เหลือหกชิ้น เท่ากับว่า ตอนนี้ เหลือ เหลือแบบ น้อยมากๆ อันนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ไซส์ M ถ้าใครอยากได้นะครับ เข้าไป กดกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ ไซส์ M ที่เราซื้อช่องทางไหนได้บ้าง ผมพิมพ์ เดี๋ยวผมพิมพ์ลิงก์ให้แป๊บนึงนะครับ ดูหน้าผม ดูสิวผมที่หน้าผากไปแป๊บนึงนะครับ อุ้ย มันพินยังไงอ่ะ อ้าว พินคอมเมนต์นี่ไง เนี่ยครับเราพินคอมพินคอมเมนต์เรียบร้อยนะครับ อุ้ยหน้าใกล้เกินอ่ะมันซูมทำไมอ่ะ เราไปกดเหรอ อุ้ย zoom in zoom out zoom in zoom out zoom in zoom out เดี๋ยวปั๊บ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  ผมเหมือนเป็นบ้าตอนเนี้ย M ใดละใหญ่ปิงนี่ครับ M ตัวนี้ครับ M ตัวนี้เลย ผมจะลองรีว่าตอนนี้มีคน ยังอยู่นะฮะตอนนี้ยังอยู่นะฮะ สามารถกดกันได้นะครับ ตอนนี้ถ้าเหลือแบบว่าเสื้อยืดทั้งหมดเหลืออยู่เพียงสิบเอ็ดตัวนะครับเหลือตัวนี้ไซส์ M ตัวนี้เลยลายนี้เลยไซส์ M หนึ่งตัว แล้วก็เหลือเป็น อ่า ตัวนี้เหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ ลายนี้แต่เป็นเป็นสีดำเหลืออยู่สิบตัวเหลือ L สี่ตัว แล้วก็ เอ็กซ์ แอล หกตัวนะครับผม ใครได้ก็มาแจกกันได้แล้วก็ยังมี เสื้อเชิ้ตเหลืออยู่นะครับทั้งสีฟ้าสีเทา แล้วก็สีแดงนะครับผม น่ารักมากๆ ก็ใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครมีแล้วแล้วอยากมีอีกนะครับหรือยังไม่มีสีไหนก็สามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ สาวไซส์ S ไซส์ S หมดแล้วอ่ะไซส์ S หมดแล้วจริงๆนะ ไซส์ S หมดแล้วครับ ขอโทษด้วยนะ ปิงใส่ เอ็กซ์ แอล ครับตัวนี้ ตัวนี้ปิงใส่ เอ็กซ์ แอล จะยืนให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ detail การปัก น้องจะสัมผัสแบบ อย่างนี้นะฮะลองฟังเสียง โอเค โหเดี๋ยวนี้มีซูมด้วยอะ สำหรับใครที่จะสั่งนะครับผมสามารถอ่า มันสามารถก๊อปลิงก์ได้ไหม ถ้าก๊อปหรือว่าไม่งั้นก็ถ้าก๊อปลิงก์ก็สามารถก๊อปลิงก์ตรงที่ pin ได้นะครับผม <coughs> กิฟต์หมดแล้วครับผม กิฟต์หมดไปค่อนข้างนานแล้วนะครับ กิฟต์หมดแล้วครับ ปิงไม่มี M คืออะไรครับ ไม่มี M มีสิ ไหน มีสิเนี่ยผมยังเห็นอยู่เลย M White Heartfelt T-shirt ปิงใส่ L ทำไมดูเล็กจัง เพราะว่าผมตัวใหญ่ครับ แต่จริงๆใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มากเลยมันเป็น oversize นะครับ ไม่ได้เพิ่มสีแล้วครับ เอ้ยไม่ได้เพิ่มสีแล้วก็ใส่แล้วนะครับ ถ้าสำหรับคอนี้นะครับ ไม่ไม่ได้เพิ่มแล้วนะครับผม ไม่ได้เพิ่มแล้วนะครับ อยากได้กระเป๋าจะทำอีกไหมคะ เร็วๆนี้นะครับ มีแน่นอน ฝากติดตามด้วย อุ้ยตอนนี้ อันนี้โซเอาไปแล้ว โซเอาแล้ว นี่ขอดูหน่อย ตอนนี้ยังเหลืออ่าสีดำอยู่นะครับผม สามารถเข้าไปกดกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สีดำสามารถกดได้ แต่คือตอนนี้ในระบบขึ้นว่า ตัวนี้โซเอานะครับ หนึ่งตัวสุดท้ายใครคือผู้โชคดีที่ได้ไปนะครับ หนึ่งตัวสุดท้ายบนโลกจริงๆ บนโลก จริงๆนะครับ ตกใจหมดเลยเหรอ โอ้ ผมเป็นคนตกใจแรงนิดนึงครับ ขอโทษครับ หมวกยังมีไหมเหรอ หมวก หมวกไม่แน่ใจแต่น่าหมายถึงว่าถ้าเป็นคอเก่าๆไม่แน่ ไม่แน่ใจว่าที่บ้านยังมีเหรือไหม แต่ว่าเดี๋ยว น่าจะ อาจจะยังไม่มีนะ อาจจะหมด เข้าใหม่คิดว่าจะมีอะไรบ้างครับ คิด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  คิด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  มันเหงาอะ ข้อใหม่เหรอ อ่า ตอนนี้กำลัง อยู่ใน กระบวนการนะครับ กำลังอยู่ในกระบวนการนะครับผม เออทุกวันนี้ทุกคนต้องอย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับผม เพราะว่าทุกวันนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือแบบว่า so dangerous มากๆนะครับ ค่อนข้างจะแดนจะลงแดนจะรัดมากๆนะครับ ตัวนี้ถ้าใครได้ไปนี่คือผมบอกเลยว่าแบบ ผมชอบมากจริงๆตัวนี้ แบบไม่อวยของตัวเองเลย ชอบจริงๆ เอฟ ซี โอ ตะกร้าเนี่ยครับ อ่า ถือว่าเป็นคำถามยอดฮิตนะครับ อืม ไม่รู้เหมือนกันครับ ตะกร้าไหน กระเป๋าข้อใหม่ ได้ครับผม เสร็จโมจากบ้านทุกวัน ขอบคุณครับ อยากได้ตัวนี้เหรอ ตัวนี้น่าจะประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ เวอร์มาก เพโมแสนเก๋มาก แสนเก๋สุดๆ แสนเก๋มากนะครับ เพโม หันซ้ายหันขวาหน่อย ขอรีวิวกระเป๋าหน่อยแทบจะใส่บ้านได้แล้วใหญ่มากอันไหนอันนี้คอของคอไหนครับ กระเป๋าคอลเลคชันใหม่ต้องมาแล้วนะ พี่ปิง speak Cambodia please บองซางโอน ใส่แมสล้างจมูกเลยนะครับ เป็นห่วงสุขภาพ ได้ครับเช่นกันนะครับ มีไม่กล้าใส่อ่ะ กลัวเก่า ไม่กล้าใส่เลยเหรอ โอ้ใส่ได้ครับ ซื้อ ซื้อ ซื้อต้องใส่นะครับ I've never met anyone cuter than Ping. Oh my god really ไปขายที่ขายบ้านก่อนนะลูกหืมเลยเหรอ ทำไมอ่ะ คิดถึงกระเป๋าใบใหญ่ๆแล้วเหรอ เห็นแล้ว PEMMO จะมีแผนทำ hood ไหมคะ hoodie นะครับ hoodie มีแผนอยู่นะครับ ว่าจะทำงาน อ่าทำทำ hoodie นะครับ กระเป๋าที่ขายงาน M Choice กับมินครับ กระเป๋าที่ขายงาน M Choice กับมินอ๋อ อ่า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 อยากได้กระเป๋านะ เอาจริงๆ โอ้โหคนอยากได้กระเป๋าเยอะนะครับ ได้เลยครับ คอเก่าเข้ามาอยู่ในถุง แกะเอามาใส่เดี๋ยวนี้เลยครับผม แกะเอาไปซักก่อนไม่ได้ห้ามใส่เลย ต้องซักก่อน วันนี้ใส่เหมือนเซียวดีใจจัง เก่งมากครับ บิงไม่ได้กินข้าวเลยครับ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวใส่ไปหาเป็นวันที่สองนะได้เลยครับ ยินดีครับ เก็บไว้ เก็บเธอไว้ในดวงใจ ได้ครับ โอเค เดี๋ยว ชอบกระเป๋าใหญ่ๆครับ ปิงใส่ของได้เยอะดี ขอไปขายไตมา เอฟ ซี ของหง ไม่ต้องนะครับ โยเจทำกระเป๋าสตางค์ไหมครับ ในอนาคตนะครับผม จมูกแดงแล้ว เสื้อขาวโซเอาเปิดคอนกับหนูไข่หน่อยครับ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเสื้อดำโซเอาเดี๋ยวเปิดคอนกับหนูไข่เลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเฮเช่ไม่รู้เสียง เสียงใครนะครับ อุ้ยทำไมทำไมอ่ะ กินแซบเหรอคะลูก ก็แซบอยู่นะครับ แซบแซบเลยนะครับช่วงนี้ ปิงปิงอยู่ไหน ฉันไม่บอกหรอก ฉันอยู่ไหน ไม่บอกหรอก ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ ฝุ่นเยอะมาก ได้ครับ แต่ตอนนี้นะครับ เว็บของ PEMMO นะครับ น่าจะ เสถียร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หลังจากที่ตอนแรกที่ที่เปิดไปนี่คือแบบว่า โอ้โห ปวดหัวสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยว <coughs> อาร์ตทอยข้างหลังน่ารักนะครับ ซูม อุ้ย อุ้ย มันสูบเข้ามาตรงกลางอะ <laughs> มันสูบเข้ามาตรงกลางอะ ทำดีๆเลยเป็นดารา ทานข้าวเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวไปทานข้าวนะครับ อันนี้เดี๋ยว spoil คอใหม่นิดนึงดีกว่า จะให้เชยอ่ะ ไม่ไม่ให้เชยแล้วไม่ให้เชยแล้ว ครับก็คือ คอใหม่นะครับเป็นคอที่ ยังไม่เคยทำ อ่า พูดไงดีอะเรายังไม่เคยทำคอลเลคชันเกี่ยวกับอ่า เทศกาลนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า พูดไงดี เดี๋ยว spoil เยอะเกิน เราไม่เคยทำอ่าอ่าคอลเลคชัน เราไม่เคยทำคอลเลคชันเกี่ยวกับว่าอ่า เรื่องไงนะเทศกาลนี้มาก่อน นะครับผมแล้วก็ อ่าจะมีความน่ารักมากๆใส่ง่ายมากๆนะครับ ใช่ทุกคนลองทายกันเล่นๆดูนะครับ แต่จะออกมา เร็วๆนี้ นะครับ เฮ้ยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมผมตื่นเต้นมากนะ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก ได้ค่ะเคจะรอคอใหม่นะเค ได้เลยค่ะเค ว้าย เกือบ ครับผมก็มา spoil ประมาณนี้นะฮะก็เร็วๆนี้แน่นอน นะครับ ก็อยากให้ทุกคน ติดตามนะครับผมเพราะว่า อ่าทุกคนจะได้ อ่าใส่เสื้อที่ อ่า มีคุณภาพนะครับผมแล้วก็ แล้วก็น่ารักนะครับพูดเลยเนี่ย ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับ ทุกคน ยังพูดคำเดิมนะครับ เวลาทุกคนแบบว่าใส่เสื้อมาหานี่แบบว่าดีใจมากๆจริงๆนะครับผม ดีใจมากๆนะครับ แล้วพี่กิตกอทอนะฮะแล้วเป็นไงนะครับน้อง โอเคเดี๋ยวนี้ โอเคทิ้งท้ายก่อน ตัวนี้นะครับ น่าจะหมดแล้วจริงๆนะฮะตัวนี้สำหรับตัว Heartfelt นะครับ สีขาว แล้วก็ตอนนี้เหลืออ่าสีดำของลายนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังเหลือ L สี่ตัวนะครับผม แล้วก็ เอ็กซ์ แอล หกตัว เป็นสิบตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ของเสื้อยืดคอลเลคชันนี้ก็ถ้าใครยังไม่มีหรือใครอยากมีอีกก็สามารถเข้าไปกดกันได้นะครับผมก็ อ่า ฝากด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีเสื้อเชิ้ตนะครับ เสื้อเชิ้ตมีสามสีเหมือนเดิมนะครับ ก็มีสีฟ้า สีเทา แล้วก็สีแดงนะครับผมก็ อ่า ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ อ่า สามารถสั่งไปเป็นเจ้าของของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ อ่าสำหรับใครที่มีแล้วและอยากมีอีก ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับอ่าข้อใหม่นะครับ ก็เร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับว่า จะเป็นยังไง จะคืออะไรนะครับผม อาจจะแบบว่า simple simple มากๆ หรือว่าอาจจะยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ